เห็นอีพ่อบ่
อืมแม่ไปเฮ็ดงานแล้วเด้อลูกเด้อขอยิ้มให้แม่แหน่เด้อ ยิ้มให้กำลังใจอีแม่แหน่เร็ว แม่ครับสู้ๆเด้อครับ บอกได้ไหมล่ะ เสย แม่ครับสู้ๆเด้อครับ อืม
ลมณ์ดีแล้วตื่นขึ้นเซาเจ็บท้องแล้ว
อารมณ์ดีป่ะครับมื้อนี้หืม
เซาเจ็บท้องแล้วบ่ลูก เซาเจ็บท้องแล้วเนาะ
เอ้
อืม
ย
พอน้ำโมแล้ว
ให้เด้อมื้อนี้เด้อ
ครับ
มื้อนี้เป็น
มื้อนี้สินอนหลับดี
มื้อนี้ยากเด้อครับเด้อ อืม
ให้จนปากแหละ มันกากๆบ่ลูกล่ะ
เอ้ยเอ้ย
โรคประจำตัวมันเจ็บท้องบ่ลูกบ่เกิดขึ้นมาก็เอาโรคมาพร้อมโลดบ่
อื ม
บ่ เกิดขึ้นมาก็เอาโรคมาพร้อมเลยแม่นบ่
จุ๊บ จุ๊บเร็ว
ยายต้มน้ำไว้อาบแล้วนอนตื่นขึ้นได้อาบน้ำ